ค่ะปู่
เจริญพร ขอโทษเด็กที่เด้อ
เลขไปจังว่าเป็นหยัง เลขมีเขามีหลุด
อ่า เอานี่ก็บ่อะไรหรอกเนาะ
จ้า ปล่อยไปตามสูตรเฮานั่นล่ะปู่เป็นแค่แนวทางมันงวดเข้ากับเขาอยู่งวดหลุดก็หลุดกับคือเก่านั่นล่ะ
นี่ครับ
จ้า
มาให้คือเก่าเนาะ
ให้คือเก่านั่นล่ะปู่จ้าสัญจรในงวดนี่สัญจรก็ไปตามสูตรล่ะ
เฮ็ดจังได๋ตัดจานเนาะเฮ็ดตามนี่แหล้วไปหามันบ่ได้แล้ว
จ้าปู่ค่ะ
ตามสูตรเฮาติ
จ้า จับตาดีๆ
วันนี้ วันนี้วิ่งศูนย์นะ
งวดนี้วิ่งไปที่ศูนย์เนาะปู่
แน่นวิ่งไปที่ศูนย์บนล่าง
จ้า
มาหลายตัวหรอกนี่ไม่ติด อ่าสองคู่
จ้าปู่
อ่าจับคู่ให้ก็ศูนย์เจ็ด
ศูนย์เจ็ด
ศูนย์หก
ศูนย์หก
อืม
อืม
มีเลขสองตัว ถ้าบ่ว่าติดเล่นตัวไหนบ่ทันได้เด้อ
มิก อืม ค่ะปู่ มีสองคู่
คงท้ายถ้ามีเอ่อความฝันมาแจมหรือว่า มีเลขอย่างอื่นมานำจังเช่น เลขถูกหรือหยังที่แหม
จ้า ค่ะ
เพิ่นก็จุดไว้อยู่แต่ว่าบ่ทันไปถ่ายมา
ค่ะปู่
บางวันพระมานั่นน่ะบางพระออกแปดคำผ่านมา
จ้า
บ่ทันได้ไปถ่ายมา
แต่ว่าก็จุดอยู่
ไปเห็น เอ่อมันเป็นเลขกัน แปดศูนย์แปดสองแปดสี่ศูนย์
อืม ค่ะ
เลขน้ำมนต์แต่บ่ได้ไปถ่ายเอา
อืม ค่ะ ปู่ มันก็ตรงกับเลขสูตรตัวนี้วิ่งศูนย์ตัวเดียวนี่
มันก็มาตัวเดียวตรงกันเป็นเลขศูนย์นี่แหละแต่ว่ามันสิมาบ่แต่ว่า เออเมื่อคืนเนี่ยมัน นี่สิถามว่ามื้ออื่นโอ้ถามว่ามันคงคนไทย
ปู่ฝันบ่จ้า
มัน แม่นมันฝันเป็นกำเกิงไหมบ่จำบ่ได้เบิดไหม
ค่ะ อืม ฝันได้เป็นเลขเป็นเบอร์บ่คือจั่งใด
เออ มันได้เป็น ปัญหาเป็นว่าเป็นปัญหา
ค่ะ ปู่ฝันว่าจั่งใดก็เว้าสู่ฟังแหน่ค่ะแม่น เอฟ ซี เพิ่นตีเอาคือจั่งใดค่ะ
แต่ว่าให้เบิ่งเอาเด้อเตียว
จ้า
ถ้ามันตีถูกนะผู้เตียวแล้วผู้ฝันว่า ไป อ่าบ้านโยม
จ้า
แล้วนี่ไปบ้านโยมนี่ครับบ้านเพิ่นก็อยู่นี่ล่ะอยู่รอวัดเนี่ยแต่ว่าผมฝันนี่คืออยู่บ้านหลังเก่าเรา
จ้า
อยู่ทางในพุ่นอยู่ อ่าเราอนามัย
จ้า
อืม มันนี่ก็เลยมันเอา หยังมาให้พี่นะ
ค่ะ เพิ่นเอาของมาถวาย
เอาของมาให้แต่ว่ามันเป็น ไหเนี่ย
อืม ค่ะ
เป็นไหเป็นไหสองหน่วยแม่กับทองงามนี่ล่ะ ไล่หำห้อยบัดนี้ ถือไหมาเป็นเห็นหอยบัดเนี่ย
จ้า
บัดนี้เพิ่นเอาหอยใส่ให้หอยหอยเนี่ยใส่ใส่ในอัน ใส่ใส่ในไห
จ้า
หอยหอยขมหอยจูบว่านี่นะ
จ้า
ให้หลายเติบเลยแต่มันเป็นได้หลายหอยเป็นหกเป็นศูนย์เป็นอะไรตีบังเลยไอ้ตีเลย
อืม อันนี้ความ
ผู้กับตีบดเออผู้กับตีบดนั่นว่าได
เป็น
นึกฟันไปนะ
จ้า เป็นความฝันเนาะ
เออกับว่าในใจที่กันว่าติมาตัวใดแบบไหน
อืม
ตีแล้วก็คอมเมนต์มาเบิ่งให้ปู่เห็นน้ำแน่
จ้า อันบ้านเลขที่ที่ไปนั่นบ้านเลขที่หยังล่ะปู่
เออ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวท่านถามบ่ท่านถามเพิ่นให้ถามให้ไปถามมันก่อน
จ้า ข้ามันมาเลยบ้านเลขที่นะ ได้ไปบ้านเพิ่นแล้วเพิ่นเอาของถวายค่ะแม่นว่า เอ่อ บ้านเลขที่เพิ่นออกคันปู่ไปจั่งซี้นะเจ้าค่ะ
แม่นอยู่ก็สิถามมันอยู่แต่ว่าท่านถามแต่ว่าอะไรบ่ ผมฝันเป็นของให้ฟังซะก่อน
จ้า ค่ะ ปู่ก็บ่ได้ตีเป็นตัวเลขเนาะบ่ได้เห็นเป็นตัวเลข
บ่
จ้า อืม
ไปถามไอ้ อายุคนในความฝันนำ
จ้า อืม ค่ะปู่
ไปถามบ้านเลขที่เขานำ
จ้า
อืมนั่นล่ะเห็นเขาก่อนแต่ว่าท่านบ้านเขาอยู่ใกล้วัดเนี่ยแต่บ้านเห็นเขา
จ้า
เห็นติดวัดเนี่ยผมฝันแต่ว่าบ้านเขาบ้านหลังเก่าบ่เนี่ย
จ้า
ผมว่าบ้านเลขบ้านเลขที่เก่าเขาเท่าไหร่บ้าน
อืม
บ้านแม่บ้านพ่อเขานั่นน่ะ
จ้า อืม
เลยถามถามเขาก่อน
จ้าปู่ แต่ว่าเลข
ที่เป็นคมให้
อันเลขไหมันก็ปากกลมๆมันก็สิบ่สูนเข้าเลขสูตรหรอบ่ปู่
ก็จักแล้วหอยนี่เขา
อืม
หอยเขาตีว่าตัวไหน
หอยนี่บ่ตีแล้วตีแต่ไหล่ะไหกับปากกลมๆก็สิบ่สูนบ่จ้า
อืมเอาก็สิว่า
ตีเอาง่ายๆจ้าแต่เราบ่ตี
ตีจั่งซั้นก็สิว่าน้ำอยู่แหล้ว
ค่ะ แต่บ่ตีเนาะปู่เนาะก็เว้าสู่ฟังฝันแบบนี้
อันนี้
ค่ะแม่นจั่งใดก็
ดูเอฟ ซี ฟังเด้อบ่ทันตีว่าเป็นตัวไหน
ค่ะว่าจั่งใดก็พุ่นล่ะ
ให้ไปถามไอ้
จ้า
นั่นก่อนถามมันเลขบ้านเขาก่อน
จ้ารอฟังปู่โค้งสุดท้ายพุ่นล่ะเนาะปู่
เว้าสู่ฟังว่าโค้งสุดท้ายว่าบ้านเลขที่เขาตัวไหนบ้านเลขเก่าเขานั่นเท่าไหร่
ค่ะ ค่ะปู่ เลขปู่ก็บ่หลายหางก็ประมาณนี้เนาะปู่เนาะบ่หลายดอกวันที่หนึ่งกันยาหกแปดก็ไปหาจับไว้คันผู้ใดมักคันบ่มักก็เลื่อนผ่านได้คันว่าความฝันปู่เว้าสู่ฟังคันผู้ใดตีได้จั่งใดก็เม้นใต้คลิปเว้าสู่กันฟังแหน่เลขปู่บ่หลายดอกสองคู่หนึ่ง
เอาทำนี้
จ้า
วันนี้ว่าได้หน่อยบ่บ่สุเสียได้เพราะมันมีสามสี่เนาะ
แม่นค่ะปู่
สามสี่ ในเอาแขนแขนใช่ไหม
จ้านี่ก็สองคู่ก็ลองเบิ่งก่อนก็รอฟังว่าโค้งสุดท้ายนี่ปู่สิฟันให้ตัวใดเนาะปู่เนาะ
แม่น
ค่ะค่ะ
มันฝันตีเป็นติดมันก่อนบ่เนี่ย
จ้า จ้าปู่ให้ปู่ไปเสี่ยงหรือว่าปู่จะฝันหยังย้ำบ่ก็จอบเบิ่งเนาะปู่เนาะ
โอ้ตัวฟังอีกคงไทย
ค่ะปู่จ้าจ้าอ้ายสิให้พร เอฟ ซี แฟนช่องปู่เพิ่นรับฟังอยู่ในจ้าปู่
อ่าบัดนี้เอาฟันให้ที่เด้อทุกคนทุกคน ความเจ็บอย่าได้ความไข้อย่าได้มี เอ่องวดนี้ขอมีสุขมีชัยนำกันทุกผู้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงเด้อคุณป้ารักษาเทวดาคุ้มครองเด้อ
สาธุนมัสการเจ้าค่ะ เดี๋ยวสาบนาจะทวนตัวเลขปู่ลึกลับให้ฟังเด้อจ้ะหนึ่งกันยาหกแปดนี่วิ่งบนล่างแฟนไปที่ศูนย์เม็ดเดียวโคโลศูนย์เจ็ดกับศูนย์หกจ้ะปู่ให้มาแค่สองหางแค่นั้นพี่น้องจ้างวดว่างันหลุดพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ้ง ให้เก้าตัวเดียวโคโลหลุดจ้ะเลขปู่บ่หลายหางเด้อค่ะงวดก่อนอันนี้โค้งสุดท้ายงวดก่อนจ้ะจากปู่ลึกลับเนาะรอฟังว่าปู่สิฝันหยังบ่เรากะ อาจจะตัดให้หางเดียวหรือว่ามีเพิ่มเติมเนาะค่ะ เลขปูแค่นี้จ้ะบ่หลายเด้อพี่น้อง ลองพิจารณาเบิ่งผู้ใดสายวิ่งก็ลองเบิ่งรถค่ะตัวเดียวโคโลคือศูนย์จ้ะวิ่งศูนย์เม็ดเดียวศูนย์เจ็ดแล้วก็ศูนย์หก หรือบักหกมันสิยังอยู่พี่น้องอาจจะเป็นศูนย์หกบ่ เพราะว่าหกมันไปทั้งบนทั้งล่างเลยค่ะทั้งหกสามทั้งหกห้าอ้าวบ่แน่ค่ะปู่ก็นำมาเป็นแค่แนวทางเด้อใส่วิจารณญาณในการรับชมจ้ะ เอาให้แคปหน้าจอค่ะเลขปู่หลุดจ้ะ สูตรหวยคำนวณเอาสัญจรกะสู่เขาคือเก่าละพี่น้องค่ะ ผู้ใดเห็นคลิปนี้ก็เฮงๆปังๆรวยๆสู่ผู้สู่คนเงินไหลกองทองไหลเข้าไปแล้วจ้ะสวัสดีจ้า